สุราดีไม่กลัวตรอกลึกตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก ลี่สยง ลี่สยง คนเหมือนกับชื่อเป็นลูกหมีตัวหนึ่ง ลี่สยงในชื่อของลี่สยงแปลว่าหมีคำว่าสยงแปลว่าหมี เป็นลูกหมีตัวหนึ่งเขาอยู่ในคุกมาครึ่งเขาอยู่ในคุกมาครึ่งเดือนทุกวันจะนั่งขัดสมาธิหันหน้าไปทางลูกกรงเฝ้ามองประตูตาปริบๆรอเหลยจิงเจ๋อมารับผู้คุมเห็นเขาอายุยังน้อยต่างชอบหยอกล้อเขาเขาท่าทางเซ่อซ่าน่าเอ็นดูถูกคนแกล้งก็ไม่โกรธเพียงแต่กินเก่งจนน่าตกใจอาหารมื้อหนึ่งปริมาณเท่ากับคนสามคนกิน ผู้คุมเรือนจำเปิดประตูให้ลี่สยงลี่สยงยังคงสวมเครื่องจองจำรีบถามว่าพี่ใหญ่มารับข้าแล้วหรือผู้คุมเรือนจำตบหลังลี่สยงหนึ่งทีไม่ได้บอกอะไรเขาเฉียวเทียนหยาจัดรถม้ามารับเขาไปผู้คุมกลัวว่าเขาจะอาละวาดกลางทางจึงตั้งใจสวมตรวนที่เท้าให้ลี่สยงอีกชั้นลี่สยงไม่ชินกับการนั่งรถม้า รถม้าโยกคลอนจนเขาวิงเวียนตาลายไม่ง่ายเลยกว่าจะถึงที่หมายครั้นเห็นประตูใหญ่ของคฤหาสน์เขาก็ไม่ยอมขยับเท้าเข้าไปไม่ไปข้าไม่เข้าไป ลี่สยงยืนอยู่ที่เดิมเหมือนเสาต้นหนึ่งไม่ว่าจะถูกคนกี่คนผลักก็ไม่ขยับคฤหาสน์หลังนี้ใหญ่เกินไปข้าเข้าไปแล้วพี่ใหญ่จะหาข้าไม่เจออากาศร้อนอบอ้าวคนแค่ยืนอยู่เฉยๆยังเหงื่อไหลใครย้อยผู้คุมเกรงว่าหากชักช้าจะเป็นการล่วงเกินผู้อื่นจึงร้อนใจยิ่งนักหลอกล่อสารพัดเจ้าเข้าไปก่อนเถิดเข้าไปแล้วพวกเราค่อยรับเจ้าออกมา ลี่สยงรู้สึกว่าคนผู้นี้เวลาพูดดวงตากรอกไปมาเจ้าเล่ห์เหมือนเพียงพร คล้ายกำลังโกหกเขาจึงส่ายหน้าอย่างหงุดหงิดให้ตายก็ไม่ยอมขยับเท้าผู้คุมโน้มน้าวอย่างไรก็ไม่สำเร็จจึงตัดสินใจช่วยกันออกแรงหลายๆคนดันหลังลี่สยงหมายจะผลักเขาเข้าไปข้างในเท้าของลี่สยงถูไปกับพื้นเขาถูกผลักจนอารมณ์เสียคำรามเสียงดังพลางสั่นแขนว่าข้าไม่เข้าข้าไม่เข้าไป หลายคนข้างหลังถูกแรงสั่นจนถอยหลังพร้อมกันผู้คุมเห็นเขาทำท่าดิ้นรนเกรงว่าเครื่องจองจำจะพันธนาการเขาไว้ไม่อยู่รีบสั่งว่ากดเขาไว้อย่าให้เขาอาละวาดลี่สยงเห็นพวกเขาหลายคนพุ่งเข้ามาหาตนอดไม่ได้ที่จะย่อตัวทำท่ามานั่งมั่นคง มั่นคงดุจขุนเขา ท่าม้านั่งท่านั่งม้าป่าปู้เป็นท่าพื้นฐานขั้นแรกของการฝึกยุทธเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกำลังขาและการทรงตัว และยืนแยกขาให้กว้างเท่าช่วงไหล่แล้วย่อตัวลงนั่งค้างท่านี้หลังตรงคล้ายเวลานั่งบนหลังม้า มั่นคงดุจขุนเขาใบหน้าคล้ำเต็มไปด้วยความโมโหผู้คุมออกแรงเต็มที่แล้วคิดไม่ถึงว่าลี่สยงจะไม่ขยับแม้แต่น้อยเสียเวลาอยู่หน้าประตูนานทีเดียวจี้กังกลับจากไปเดินเล่นข้างนอกพอดีข้างกายมีเฟยเซิงตามมาด้วยเขาเห็นแต่ไกลว่าหน้าประตูมีคนยืนออกันอยู่รถม้าก็ขวางอยู่กลางทางจึงเอามือไพล่หลังหมายจะเอ่ยถามแต่พลันยินเสียงผู้คุมหลายคนอุทานออกมาก่อนจะถูกลี่สยงจับทุ่มทั้งหมดแรงเยอะทีเดียวเฟยเซิงโห่ร้องมองสีหน้าของจี้กังจี้กังเป็นคนฝึกหมัดมวยให้ความสำคัญกับพละกำลังมากที่สุดดวงตาเปล่งประกายทันทีเด็กหนุ่มผู้นี้มาจากไหน เฟยเซิงรุดไปข้างหน้าไม่ต้องเอ่ยถามเห็นการแต่งกายของคนเหล่านี้ก็พอเดาได้แปดส่วน เขากุมดาบซิวสุนข้างเอวก่อนแต่แล้วกลับปล่อยมืออย่างรวดเร็วคว้าโซ่บนพื้นขึ้นมาหลีกไปให้หมดข้าจะมัดตัวเขาเอง เดิมทีเฉินเจ๋อชวนรอพวกขงหลิงอยู่ในห้องได้ยินเสียงเอะอะดังมาจากหน้าลานบ้านจึงเลิกมู่ลี้ไม้ไผ่ขึ้นเห็นจี้กางเดินนำเข้ามาก็อดอึ้งไปมิได้อาจารย์มีเรื่องอันใดหรือจี้กางส่งกรงนกของตัวเองให้เฉียวเทียนหยาบอกให้เขาไปแขวนไว้เอาไปแขวนไว้ตรงระเบียงทางเดินเขาก้มตัววักน้ำจากโอ่งทองแดงมาล้างมือก่อนเข้ามาข้าเก็บเจ้าหนุ่มคนหนึ่งได้เจ้าลองดูว่าใช่คนที่ต้องการพบหรือไม่ สิ้นเสียงเขาก็เห็นเฟยเซิงลากโซ่เหล็กออกแรงเหมือนลากวัวขณะพาเด็กหนุ่มกำยำคนหนึ่งเข้ามาเด็กหนุ่มผู้นี้ยังคงอาละวาดดึงเฟยเซิงเข้าหาตัวเองดีร้ายอย่างไรเฟยเซิงก็เป็นถึงผู้ช่วยผู้บัญชาการกองกำลังองครักษ์เสื้อแพร แต่ระยะทางเพียงไม่กี่ก้าวนี้กลับทำเอาเขาเหงื่อแตกจนเสื้อผ้าเปียกชุ่มอ่ะติงเถาโผล่หัวออกมาจากในห้องร้องเสียงดังเขานี่แหละลี่สยง เฉินเจ๋อชวนถามขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นเฟยเซิงกำลังจะตอบคิดไปถึงว่าโซ่เหล็กจะถูกดึงจนตึงกระทันหันเขาหงายไปข้างหลังทั้งตัวก่อนถูกลากไปอย่างรวดเร็วลี่สยงดึงโซ่เหล็กทำเอาเครื่องจองจามทำจากไม้ปริร้าว เขาลากตัวเฟยเซิงวนรอบลานบ้านหลังเฟยเซิงถูไปกับแปลงดอกไม้ดินกระเด็นใส่คอเขาตั้งใจจะแสดงความสามารถแต่กลับพบว่าตัวเองหยุดร่างไว้มิได้เลยเหตุการณ์เกิดขึ้นในชั่วพริบตาเฉียวเทียนยาคิดจะลงมือจี้กังกลับยื่นแขนไปขวางไว้และร้องสั่งว่าเถาจือติงเถารับคำยัดสมุดเล่มเล็กลงในอกเสื้อและกระโดดข้ามรั้วระเบียงอย่างฉับไวเฟยเซิงยังคงถูกลากไปบนพื้นติงเถาไล่ตามไปหลายก้าวรู้ว่าตัวเองดึงคนไว้ไม่ไหวจึงยื่นเท้าไปเหยียบสายโซ่และร้องเรียกว่าลี่สยง ไม่คิดไม่ถึงว่าเท้าจะเลื่อนลี่สยงกระตุกโซ่เหล็กทำให้ติงเถาหงายหลังล้มลงทว่าเขาตอบสนองว่องไวใช้สองแขนป้องศีรษะเอาไว้ข้อศอกบังแก้มขณะล้มลงบนพื้นดินอ่อมนุ่มกลิ้งไปหลายตลบก้านดอกไม้ทิ่มแทงเสื้อผ้า เฟยเซิงใช้เท้าข้างหนึ่งเกี่ยวขอบก้อนหินไว้โซ่เหล็กที่พันอยู่กับแขนรัดจนเจ็บเขากัดฟันพลิกตัวขึ้นมาแทบจะนั่งยองลงขณะออกแรงดึงไปข้างหลังเส้นเอ็นปูดโปนอดสะบัดด่าไม่ได้เจ้าคนแรงหมี ติงเถาหงายตัวตีลังกาวิ่งออกไปหลายก้าวและกระโดดขึ้นไปกระทันหันเหยียบราวกั้นก่อนจะทิ้งตัวลงบนหลังของลี่สยง เขาคว้าคอเสื้อด้านหลังสองขาหนีบคอลี่สยงไว้เงื้อหมัดขึ้นแต่กลับไม่ได้ต่อยออกไปตะโกนว่าปล่อยมือลี่สยงรู้สึกหนักบ่าแรงของติงเถาที่กระแทกลงมาทำเอามือและเท้าขาดความมั่นคงเขาย่อตัวลงเล็กน้อยประคองร่างกายไว้ก่อนหลังจากนั้นคลายสายโซ่มือหนึ่งเอื้อมไปข้างหลังหมายจะดึงตัวติงเถาลงมาทว่ายื่นมือไปได้ครึ่งหนึ่งกับติดเครื่องจองจำเขาอดโมโหมิได้สะบัดร่างกายท่อนบนหมายจะเหวี่ยงติงเถาลงไปติงเถาว่องไวปานลูกดิงร่างกายไม่ลื่นตก แต่สมุดในอกเสื้อกลับหล่นลงไปแทนติงเถาวิชาตัวเบาดีที่สุดนี่ไม่ใช่สิ่งที่ใครอื่นสอนแต่เป็นพ่อเขาสอนให้เองครอบครัวเขาเป็นองครักษ์ใกล้ชิดอยู่ในหลีเป่ยมักจะพกสมุดเล่มเล็กติดตัวเสมอจดบันทึกทุกอย่างไม่ว่าเรื่องใหญ่หรือเล็กสมุดเล่มนี้สำคัญยิ่งกว่าชีวิตของพวกเขาเพื่อไม่ให้สมุดหล่นหายในสมรภูมิพ่อของติงเถาฝึกฝนวิชาตัวเบาที่ใช้หลบหนีได้เป็นอย่างดีจนสำเร็จน่าเสียดายที่สุดท้ายพ่อเขาก็ตายเพราะการไล่ตามสมุดถูกคนปาดคอจนเสียชีวิต ติงเถาเห็นสมุดหล่นก็พลันร้อนใจยื่นแขนไปหมายจะคว้าสมุดแต่ถูกลี่สยงสกัดไว้ลี่สยงจับแขนติงเถาเหมือนคว้าจับปลาจากลำธารจากนั้นเบี่ยงตัวทุ่มติงเถาข้ามไหลลงบนพื้นเกิดเสียงดังสนั่นติงเถาหลังกระแทกพื้นเขาเจ็บจนร้องออกมาโอ้ย สองเท้าหนีบสมุดไว้อย่างรวดเร็วลี่สยงคว้าคอเสื้อติงเถาไว้อีกครั้งหิ้วตัวจากบนพื้นขึ้นมากลางอากาศติงเถาออกแรงเหวี่ยงเขาไม่สนใจว่าตัวเองจะถูกทำร้ายใช้มือข้างเดียวรับสมุดไว้ก่อนอึดใจต่อมาก็ถูกทุ่มลงกับพื้นอีกครั้งคราวนี้ติงเถาทนไม่ไหวซ้ำรักออกมาหลายทีรู้สึกว่าน้ำย่อยในกระเพาะตีขึ้นมาเขายกขาเกี่ยวไหล่ลี่สยงเอาไว้พลิกตัวและออกแรง ทำให้ลี่สยงคว่ำลงบนพื้นจนเครื่องจองจำแตกลี่สยงลุกขึ้นมาถลึงตา ชูกำปั้นซัดตรงไปที่หน้าผากติงเถาแต่ระหว่างนั้นเองแขนทั้งท่อนพันรู้สึกหนักอึ้งพริบตาเดียวก็เหมือนกระแทกเข้ากับแผ่นเหล็กแรงต้านอันน่าตกใจทำให้เขาไม่อาจออกแรงได้อีกแม้แต่นิดเดียว จี้กังใช้มือข้างเดียวกุมกำปั้นของลี่สยงไว้ตวาดว่าถอยไปลี่สยงไม่ยินยอมแต่ขากลับเหมือนไม่ฟังคำสั่งถูกตาแก่ผมขาวพวกนี้ดันจนถอยหลังไปหลายก้าวอย่างไม่น่าเชื่อร่างกายที่เพิ่งลุกขึ้นยืนไม่มั่นคงทรุดลงกับพื้นก้นจ้ำเบาจี้กังสะบัดแขนเสื้อฉุดติงเถาขึ้นจากพื้นติงเถายัดสมุดใส่อกเสื้อฟ้องว่าท่านปู่เขาทำร้ายข้าข้าเจ็บเหลือเกิน จี้กังปัดดินบนหลังให้ติงเถาข้าบอกเจ้าแต่แรกแล้วใช้แค่กระบวนท่าเจ้าเล่ห์เพทุบายพวกนั้นช้าเร็วต้องเสียเปรียบแน่ไม่ครู่ขึ้นไปบนตัวเขาได้ก็ควรใช้กระบวนท่าโจมตีวัวบ้าทันทีไฉนเจ้าจึงลังเลเล่าติงเถาอึดอัดใจเช็ดเหงื่อบนใบหน้าเขากินขนมของข้าเมื่อวานยังเรียกข้าว่าพี่น้องอยู่เลยเฉียวเทียนยา กอดอกพิงเสาผิวปากใส่เฟยเซิงเล่าเฟยเจ้านี่ไม่ไหวเลยนะเฟยเซิงถอดเสื้อตัวนอกที่สกระปรกมอมแมมออกยิ้มด่ากลับไปว่าเจ้ามาลองดูเองสิเจ้าหนุ่มผู้นี้เรี่ยวแรงมหาศาลอย่างกับโคถึก เฉินเจ๋อชวนประหลาดใจเล็กน้อย บุคคลที่มีพละกำลังมากสุดที่เขาเคยพบมาก็คือเซลชีเย่ไม่ต้องใช้ตัวช่วยแค่กำลังแขนข้างเดียวก็สามารถน้าวธนูป้าอ๋องที่หนักถึงร้อยชั่งได้ใช้แขนข้างเดียวแบกเขาขึ้นม้าลงน้ำไม่เป็นปัญหากระนั้นแม้จะเป็นเซียวชีเย่ตอนอายุเท่าหลี่สยงก็ไม่น่ากลัวถึงเพียงนี้พ่อกับแม่ของเจ้าใครเป็นสาวเปลี่ยนสาจี้กังดึงตัวติงเถาไปข้างหลังก้าวขึ้นไปหลายก้าวเอ่ยถามลี่สยง ลี่สยงก้นกระแทกพื้นจนเจ็บเครื่องจองจำด้านบนหายไปแล้วแต่โซ่ตรวนที่เท้ายังคงอยู่เดิมเขาไม่เต็มใจจะเข้ามาอยู่แล้วยังถูกเฟยเซิงยั่วโมโหอีกเมื่อครู่ถูกจี้กังกำราบจนล่าถอยครั้นเห็นติงเถากลับเข้าไปใต้ชายคาแล้วมีแต่คมปลอบโยนเขาจึงเบะปากแหงนหน้าร้องไห้โฮย่ำเท้าพูดว่าไฉนพวกเจ้าจึงรังแกผู้อื่น เฉินเจ๋อชวนลดแขนเสื้อลงพูดกับจี้กางเขายังเป็นเด็กคนหนึ่งนี่นาจี้กางตรวจดูแผลที่ไหล่กับหลังของลี่สยงเมื่อครู่เห็นเขาต่อสู้อย่างไร้กระบวนท่าล้วนอาศัยเรี่ยวแรงมหาศาลทั้งนั้นลักษณะคล้ายมวยปล้ำอยู่เล็กน้อยเจ้าหนุ่มเจ้าบอกข้ามาตามตรงพ่อกับแม่เจ้ามีใครเป็นชาวเปียนซาใช่หรือไม่ ลี่สยงไม่สนใจจี้กังเขาไม่รับฟังอะไรทั้งนั้นร้องไห้อย่างเศร้าเสียใจเป็นพิเศษเขาติดตามเหลยจิงเจ๋อตั้งแต่เล็กบัดนี้ไม่มีเหลยจิงเจ๋อแล้วเขาก็เหมือนเด็กน้อยที่ถูกโยนทิ้งอยู่กลางถนนทำอะไรไม่ถูกไร้ที่พึ่งพิงเฉินเจ๋อชวนปวดหัวกับเสียงร้องไห้ดังสนั่นของเขาเมื่อคืนเขาไม่ได้นอนพักผ่อนให้เต็มที่ยืนนานหน่อยก็รู้สึกเหนื่อยไปหมดจึงพูดกับติงเถาว่าแบ่งลูกอมของเจ้าให้เขาอีกหน่อยติงเถาคับแค้นใจยิ่งกว่าเดิมล้วงเข้าไปในแขนเสื้ออย่างเชื่องช้าสุดท้ายหยิบกระดาษน้ำมันออกมาละลายหมดแล้วเฉียวเทียนหยาคีบดอกไม้หล่นอยู่บนพื้นขึ้นมางับไว้ที่ปากพลางคลี่ยิ้มมองลี่สยงก้าวข้ามราวกั้นเดินไปย่อตัวลงตรงหน้าลี่สยงและโบกมือเอ่ยว่าพี่ชายจะปลดโซ่ตรวนให้เจ้าและบอกให้คนเอาอาหารมาให้เจ้ากินเจ้าอยากกินข้าวหรืออยากกินบะหมี่ลี่สยงสะอึกหนึ่งทีน้ำมูกน้ำตาบนใบหน้าเปล่งประกายพูดเสียงสะอื้น ข้าข้าอยากกินเนื้อ มูลี่ไม้ไผ่ถูกม้วนถูกม้วนขึ้นครึ่งหนึ่งภายในห้องอากาศเย็นสบาย ลี่สยงนั่งขัดสมาธิอยู่หน้าโต๊ะเล็กคนเดียวมือจับเนื้อกัดกินอย่างมุมมามติ้งเท้าแอบนับจำนวนจานแล้วรู้สึกตัวเองจะอิ่มแทนเกินครึ่งแม่เขาคงเป็นหญิงสาวที่ถูกทหารม้าเปียนซาฉุดไปสถานการณ์ริมแม่น้ำสาสือวุ่นวายมากในอดีตมักเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทหารรักษาการตวนโจก็ไม่อยากได้ตามข้ามแดนไปจี้กังเบี่ยงตัวครึ่งหนึ่งพิจารณาลี่สยงแต่รูปร่างกำยำถึงเพียงนี้น่ากลัวพ่อเขาคงไม่ใช่คนธรรมดาไม่รู้ไฉนจึงไปอยู่กับพวกโจรได้หากมีสายเลือดของเปียนซาจริงถูกทิ้งกลับไม่แปลกเฉินเจ๋อชวนย้อนคิดถึงพละกำลังของลี่สยงเมื่อครู่นี้สำนวนคดีในฉีตูมีรายงานรายชื่อของคนที่ถูกลักพาตัวไปในแต่ละปีตวนโจมีจำนวนมากที่สุดหญิงสาวที่ถูกฉุดไปเหล่านั้นหากตั้งครรภ์เผ่าเปียนซาก็ไม่เต็มใจเลี้ยงแต่จะโยนคนกลับมาที่ริมแม่น้ำฉาสือทว่าบ้านเดิมก็ไม่ยอมรับเด็กเหมือนกันเฟยเซิงเพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดสะอาดเห็นเฉียวเทียนยาไม่เอ่ยอะไรจึงพูดว่าถ้าแค่ถ้าเขาแค่บังเอิญตกอยู่ในมือโจรก็แล้วไปกลัวว่าจะเป็นคนที่พวกโจรตั้งใจเลี้ยงขึ้นมาน่ะสิมิใช่เช่นนั้นหรอกจี้กังส่ายหน้านายน้อยเจ้าไม่เคยเห็นสาวชาวเปียนซาพวกเขาก็เหมือนกับพวกเราใช่ว่าทุกคนจะรูปร่างสูงใหญ่กำยำถึงเพียงนี้เจ้าดูทหารม้าเหล็กหลีเป่ยสิ การสมัครเข้ากองทัพนอกจากต้องดูทะเบียนราษฎร์แล้วยังต้องดูรูปร่างด้วยแต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะแข็งแรงกำยำเหมือนหลีเป่ยอ๋องข้าคิดว่าพ่อของเจ้าหนุ่มผู้นี้ไม่น่าใช่คนธรรมดาด้วยพละกำลังเช่นนี้หากเป็นทหารม้าเปียนซาก็ต้องมีตำแหน่งขุนนาง แต่ในบรรดาขุนศึกเปียนซาที่อยู่ติดกับจงปัวไม่มีบุคคลที่มีลักษณะเช่นนี้อยู่เจ้าหนุ่มเฉียวทินยาดื่มน้ำแกงเย็นเนื้อเจ้าก็ได้กินแล้วตอบคำถามได้แล้วกระมังในปากของลี่สยงยังมีเนื้อไม่มีเวลาตอบเขาใช้สายตากวาดมองทุกคนรอบหนึ่งสุดท้ายอยู่ที่เฉินเจ๋อชวนพูดอะไรบางอย่างที่ฟังไม่รู้เรื่องติงเถาหมอบไปข้างหน้าครึ่งตัวตั้งใจฟังครู่หนึ่งก่อนจะหันมาพูดกับเฉินเจ๋อชวนคุณชายเขาถามว่าเหตุใดท่านจึงสวมต่างหูด้วยคุณชายอยากสวมก็สวมนะสิเจ้าจะมาถามเรื่องนี้ทำไมกันเออแต่ก่อนเจ้าก็เคยเห็นต่างหูแบบนี้หรือไม่เหมือนกันหรือตกลงมันเหมือนหรือไม่เหมือนกันแน่อืมอืม ต่างหูหยกอันนี้ของคุณชายไม่ได้ซื้อมาหรอกเจ้าเคยเห็นด้วยหรือลี่สยงกลืนเนื้อลงไปไม่สนใจจะเช็ดปากมองเฉินเจ๋อชวนและเอ่ยว่าข้าเคยเห็นเจ้าในเก๋อตาเหลอที่แม่น้ำชาสือเก๋อตาเหลอที่แม่น้ำชาสือ จบตอนลี่สยง